สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มางานสมโภชศาลหลักเมืองนะคะปทุมธานีของดีสี่ภาคนะคะ ก็จัดตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายนนะคะ ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะพอดีเมย์ก็เพิ่งกลับจากบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศนะคะ งาน สมโภชศาลหลักเมืองให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็สินค้าของดีนะคะปทุมธานีและของดีสี่ภาคนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ไม่สะดวกมาช่วงกลางคืนนะคะ ก็ นี่ก็งานเขาจะเริ่มช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ศาลหลักเมืองจะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเมย์ต้องมา เดี๋ยวอาจจะแวะขากลับนะคะ ก็มาในตัวเมืองก่อนนะคะ มาตรงสถานที่ที่ จัดงานแสดงสินค้าก่อนนะคะ ก็คล้ายๆงานถนนคนเดินนะคะเพื่อนๆคล้ายๆงานถนนคนเดินนะคะ ก็ของกินมากมายหลากหลายนะคะ อากาศก็บรรยากาศก็ยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะก็สักประมาณ4 โมงเย็นนะคะหวยออกพอดี <laughs> หวยออกพอดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เมย์ก็ลองเดินดูก่อนนะคะ ลองเดินดูก่อนนะคะ ก็เพิ่งมาถึงงาน เพิ่งมาถึงหน้างานพอดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดีนะพี่เมย์ตัดสินใจมาตอนแรกคิดว่ามีเพื่อนเขา ทำคลิปไปบอกว่ามีถึงวันที่3นะคะ ดีเลยนะคะ เมย์ตัดสินใจมาวันนี้ถ้ามาวันที่3ก็งานหมดแล้วนะคะ วันนี้พอดีวันสุดท้ายวันที่1นะคะ ดูน้องหมีนะคะ น้องหมีก็ยืนรับบริจาคอยู่หน้างานนะคะ น้องหมี
5 บาทด้านนี้เลยค่ะ
นี่ก็บรรยากาศหน้างานนะคะ เพื่อนๆค่ะไปเอาไปดูภายในงานกันนะคะ ว่า มีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะโคกบุญนะคะโคกบุญ ทอดมันปลาหมึกนะคะร้านฝั่งตรงข้ามนู่นนะคะเพื่อนๆ โอ้ของกินเยอะแยะมากมายนะคะเจ๊ซิมนะคะชลบุรีนะคะข้าวแกง กุ้งแช่น้ำปลานะคะเพื่อนๆค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา ไก่ย่างจีรพันธ์นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็ที่งานที่ จัดแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดช่วงบ่ายถึงค่ำๆกลางคืนนะคะ ก็ตอนเช้าเมย์เคย <laughs> คราวที่แล้วมาช่วงกลางเช้าๆนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ร้านปิดเพราะว่าเขาจะขายจากหลังบ่ายๆนะคะ นี่บางร้านยังไม่เปิดนะคะ ด้านหน้านะคะ มีเนื้อส้มนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็รีบมาเดี๋ยวกลางคืนคนเยอะแล้วเราก็จะแบบว่าเราก็จะเดินลำบากนะคะเพื่อนๆค่ะเคยมาตอนกลางคืนแล้วคนเยอะมากเลยนี่นะร้านคราวที่แล้วเมย์ก็มาถ่ายนะคะร้าน ไก่อบโอ่งไม่ใช่นะคะข้าว หมกไก่นะคะมัสมั่นนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ลองเดินไปก่อนนะคะ ลองเดินชมบรรยากาศก่อนนะว่าค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าเห็นคนน้อยๆนะคะโอ้โหเคยมาช่วงกลางคืนเดินไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ต้องใช้เสียงมากเลย ก็สินค้ามากมายนะคะอันนี้ก็จะเป็น ร้านอะไรเอ่ย พริกหนุ่ม พริกหนุ่มนะคะทำกันสดๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว น้ำพริกหนุ่มนะคะ น้องพลอย แคบหมูนะคะฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นร้าน ปังที่จะนะคะปังปิ้งนะคะปังปิ้งเตาถ่านนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นยำหอยนางรมกุ้งแช่น้ำปลานะคะกุ้งดองนะคะ ก็ดีนะคะเมมาไวก็ได้แบบ เข้าถึงนะคะคราวที่แล้วโอ้โหเข้าไม่ถึงนะคะเพื่อนๆค่ะคราวที่แล้วนะ นี่ก็มีคุกไก่ฉีกนะคะร้านหมี่คุกไก่ฉีกนะคะ โคกวุ้นนะคะโคกวุ้น ขนมของกินหลากหลายมากมายนะคะกะละแม กะละแมสูตรโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ มีเก่าลัก ที่มาผัดไทยสูตรโบราณนะคะ เพื่อนๆค่ะ ผัดไทยสูตรโบราณนะคะ นะคะ ที่มานะคะผัดไทยสูตรโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะก็ น่าทานนะคะเพื่อนๆ ทั้งหู <laughs> ถังหูลี่นะคะเพื่อนๆค่ะถังหูลี่ ตอนเด็กๆนี่ชอบนะคะเข้าคิวรอกันเลยนะคะ ว้าวสตรอเบอรี่ปั่นนะคะแตงโมปั่นนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ Slurpee นะคะ Slurpee แตงโมนะคะเพื่อนๆค่ะก็ชื่นใจนะคะเย็นชื่นใจนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะก็ เดี๋ยวอาจจะได้มาอุดหนุนนะคะ ขอเดินก่อนนะคะขอเดินก่อนเห็นคนยังน้อยอยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะแล้วจะเดินไม่สะดวกนะคะ ข้าวเกรียบนะคะฝั่งนู้นหม่ำไก่ทอดนะคะ ไก่วิ่งแซ่บนะคะไก่วิ่งแซ่บฝั่งนู้นนะคะ ไก่วิ่งแซ่บ โอ้โดนัทนะคะโดนัท หลากหลาย ไฮโซโดนัทนะคะ and เบเกอรี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านนิสา ชากัง ชากันนะ <laughs> ชาวไทยนะคะร้านชานะคะนี่ค่ะ ยังก็ช่าง <laughs> ยังก็ช่างนะคะร้านอะไรนะคะเนี่ยยังก็ช่างนะคะสารพัด ข้าวเปียกนะคะ ว้าวลูกชิ้นยักษ์นะคะนิสานะคะนิสา ร้านนิสานะคะตำรับเจ้าเก่านะคะเจ้าแรกนะคะว้าวนี่นะคะ ร้านดังนะคะเพื่อนๆค่ะฝากด้วยนะคะร้านนิสาลูกชิ้นไม้ยักษ์นะคะนี่นะน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ลองชิมได้
ไม่เป็นไร2 กรัม 1 บาทนะคะนี้ หมูทอดนะคะหมูทอด เมย์จะเดิน สุด <laughs> จะเดินสุดหรือเปล่าคะเนี่ยคะเพราะว่าของเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อาจจะเร่งเดินนิดนึงนะคะ ข้าวแต่นนะคะฝั่งนู้น เกาลัดนะคะเกาลัดเยาวราชก็มานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เป็นของกินของทานนะคะนี่นะคะ ราชาปลาหมึกนะคะเพื่อนๆค่ะ ชาปลาหมึก ขนมปังแลบลิ้นนะคะ โคตรเกี๊ยวนะคะฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ไปดูใกล้ๆนะคะ เกี๊ยวทรงเครื่องนะคะเพื่อนๆค่ะ ทอดมันกุ้งนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ ชื่อร้านอะไรนะคะโคตรเกี๊ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ ขนมปังแลบลิ้นนะคะ มันเป็นกะละแมนะคะเพชรยั่งยืนนะคะนี่แม่เกดเขาย้อยนะคะกะละแมนะคะ งานก็ บริเวณกว้างมากๆนะคะหอยทอดนะคะหอยทอดเมืองเพชรนะคะเพื่อนๆค่ะก็กระทะใหญ่มากๆเลยนะคะ <laughs> อย่างใหญ่นะคะกระทะอย่างใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะหอยทอดเมืองเพชรนะคะเพื่อนๆ ก็บรรยากาศก็ ยังคนยังไม่มานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเมย์รีบมานะคะเพราะว่าช่วงค่ำเมย์ไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกไม่อยู่เดี๋ยวกลับไม่ได้ลำบากนะคะ กล้วยนะคะกล้วยปิ้งนะคะกล้วยปิ้ง ชำแฉะ <laughs> เจ้าดังนะคะเพื่อนๆค่ะ กล้วยปิ้งนะคะ เจชำแฉะนะคะต้นตำรับเจ้าแรกนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะเดินเร่งๆเดินนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ทำเวลาแบบไม่ ยาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นราดหน้านะคะราดหน้ากระเพาะปลานะคะ โชติการาดหน้านะคะเพื่อนๆค่ะน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ นี่ก็เจ้าแม่หอยนางรมนะคะฝั่งฟากนู้นนะคะ เป็นมิ้นทุเรียนทอดก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะหมูย่างน้ำตกฝั่งนู้นนะคะ งานนะคะ รองเท้าก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เร่งๆเดินนะคะ <laughs> จะได้ไม่ใช้เวลามากนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อาจจะสุดซอยที่ของกินย่านนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้เดินซอยด้านในนะคะเพื่อนๆค่ะยังไม่ได้เดินซอยด้านในนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์อาจจะขอตัดคลิปนะคะลงคลิป แรกไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นขนมครกนะคะ ขนมครกเจ้า ขนมครกแหกปากนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้เจ้าดังนะคะเพื่อนๆ ไส้มีหลายไส้นะคะมีหลายไส้นะคะเดี๋ยวก็ เอก็จะขอตัดลงคลิปเป็นช่วงๆก่อนนะคะขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ไว้แต่เพียงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะนี่ก็อร่อยนะคะอร่อยชวนชิมนะคะอร่อยชวนชิม
ธรรมดา150นะลดเหลือ100เดียว เอาอะไรก็ได้บอกมา
ไก่ทอดอร่อยนะคะ 10 บาท ทอดนะคะ ไก่ทอดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เมย์จะขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะชมงานนะคะ แสดงสินค้าสี่ภาคนะคะฉลองสมโภชนะคะ ศาลหลักเมืองไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ